ทางด้านห้องนี้เป็นห้องกระถาคัมภีร์วัดหนองโพค่ะ คัมภีร์โบราณที่พบภายในวัดหนองโพตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเฒ่ารอด สืบทอดมาจนสมัยของหลวงพ่อเดิม คัมภีร์จะมีทางด้านพุทธศาสตร์ ศิลปศาสตร์ เวชศาสตร์ และการแพทย์แผนโบราณค่ะ ด้านนี้จะเป็นตำรายันต์ ด้านบนคือยันปราสาทเชื่อให้เด็กว่านอนสอนง่าย ยันราชสีห์เชื่อในคุณมหาอำนาจ ยันหนุมาน ยันลงนะผ้าเช็ดหน้า ด้านล่างเป็นยันช้างที่ใช้ในการออกรบค่ะ ตำราการเล่นแร่แปรธาตุที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ศึกษา จนเปลี่ยนโลหะให้เป็นทองค่ะ ด้านนี้คือเครื่องรีดอัดคัมภีร์ใช้อัดคัมภีร์ให้เรียบค่ะ แต่ว่าคนบ้านหนองโพในสมัยก่อนนั้นจะนำไปอัดกลีบสบายค่ะ ด้านนี้คือตำราวิทยาการค่ะ ตำราพรถมมาราใช้ในการศึกษา เล่มนี้เป็นคณิตศาสตร์ หน้าที่เปิดอยู่เป็นการสอนสุดคูณค่ะ ทางด้านนี้คือภาษาไทยสอนสะกดคำแม่กอกา ตำราสวัสดิมงคลใช้ดูฤกษ์ยามที่เป็นมงคล หน้าที่เปิดอยู่ใช้ดูข้างขึ้นข้างแรมในการปลูกข้าว ตำราหน้าเกี้ยวใช้ดูเนื้อคู่ ตำราภูมิชาติ ตำราหมอดู ตำรากฎหมายฉบับเฉลยศักดิ์หรือฉบับตาสามดวงเป็นฉบับชาวบ้าน ด้านล่างคือวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ
รูปผมเดิม ใบละ35 บาท
ด้านนี้เป็นเสื้อยันที่หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกให้กับเหล่าทหารใส่ในการออกรบค่ะ ด้านหน้าคือยันเกราะ ด้านหลังคือยันอุด ด้านบนเป็นยันราชสีห์ใหญ่ ทางด้านหลังเป็นยันสำคัญต่างๆที่พบภายในวัดหนองโพค่ะ
ใช่มันเจอ
อย่างเช่นยันพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะ
ของวัด
เป็นยันที่หลวงพ่อเดิมท่านใช้จานที่วัตถุมงคลใช้จานที่บานประตูโบสถ์ค่ะ
ก็ของวัดได้นี่เขาก็เป็นของวัดแหละ รูปถ่ายเงี้ยมันมีแน่นะ
ยันมหาระงับหรือว่ายันปราบหงสาวดีค่ะ
ก็มันหยอดใส่คาไว้แล้วก็หยอดต้นไม้
เป็นการคัดลอกฉบับของหลวงพ่อเฒ่ารอด ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของหลวงพ่อเฒ่ารอดค่ะการที่บอกกันว่าหลวงพ่อเฒ่ารอดท่านเป็นทหารเอกของพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ
เข้าเลย
เพราะว่ายันนี้จะใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ หรือว่าทหารเอกในวัดในวังหลวงเท่านั้นค่ะ
ต้องเรียนอะไร
ยันพระศิวลีทางด้านการค้าขายค่ะ
ไปบ้าน
ทางด้านเมตตามหานิยมค่ะ
อ๋อจะรู้อะไร
ยันราชสีห์จะเป็นยันที่ปรากฏอยู่ในเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมค่ะ เป็นเสื้อเกราะที่หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกให้กับเหล่าทหารใช้ค่ะ
ไม่อยากได้ อยากเรียนบ้าง
อันนี้
อืม
เก้า
ถ่ายรูปก่อน
เท่าไหร่ เรื่องฝาเท้าที่หลัง
ด้านนี้จะเป็นการ์ดมงคลนะคะ การ์ดมงคล อันนี้จะเป็น ยันนะโมพุทธายะ ยันพระเจ้าห้าพระองค์ที่หลวงพ่อเดิมท่านแกะสลักไว้ที่บานประตูโบสถ์ค่ะ อันนี้จะเป็นยันรอยเท้าค่ะ บานละ 39 บาทนะคะ นี่เป็นพวงกุญแจ ด้านหลังจะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะ
แต่เราได้มาแล้ว
บูชานะ
เราได้มาแล้วที่ผืนนะ
อันนี้เอาพกติดตัว
อ๋อได้ได้ แล้วก็ยันโกดแล้วก็ยันนั้นมา
อืมอันนั้นติดว่าติดรถ
แล้วแต่
เอาจากบูชาอันนี้
อืม
อันนี้
อืมอืม
อันนี้เราจ่ายที่ไหนอะ
หย่อนลงในกล่องได้เลยนะคะ
อ๋อ
สุขศาลาอายุรเวทค่ะ 2 ตู้นี้จะเป็นตำรายาไทย ตู้ที่ 3 นี้จะเป็นตำรายาฝรั่งค่ะ เขียนโดยลายมือของพระสมุชุ่มและหลวงพ่อชะอ้อน เป็นหมอยาในสมัยของหลวงพ่อเดิม ในยามที่ชาวบ้านเจ็บป่วยก็จะวัดก็จะเป็นที่พึ่งพาให้กับชาวบ้านค่ะ เป็นเหมือนทั้งโรงพยาบาลและเป็นเหมือนทั้งมหาวิทยาลัยค่ะ
ตำรายา
อืม ใบมะกรูด
ค่ะ พระสมุชุ่มท่านเคยบวชอยู่ที่วัดสุทัศน์ที่กรุงเทพค่ะ ท่านเรียนทางด้านภาษาบาลี ภาษาขอม และก็เป็นหมอยาด้วยค่ะ เรียนทางด้านการแพทย์ ในตอนนั้นเกิดโรคหาระบาดท่านก็เลยกลับมาจำพรรษาที่บ้านเกิดคือที่วัดหนองโพค่ะ ก็ได้มาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับหลวงพ่อชะอ้อนผู้เป็นศิษย์ค่ะ ซึ่งเป็นพระลูกวัดในสมัยนั้น เพราะว่าหลวงพ่อชะอ้อนท่านเป็นพระที่มีจิตเมตตาและรักสะอาดค่ะ ก็ได้ช่วยกันรักษาชาวบ้านในยามที่ชาวบ้านเจ็บป่วยค่ะ ข้าวของจะเป็นของท่านเกือบทั้งหมด จะมีเพียงเตาไฟ สมุนไพร และก็ตู้ยาค่ะที่จำลองขึ้นมา ที่เหลือจะเป็นของใช้ที่หลวงพ่อชะอ้อนท่านใช้จริงทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ใบประกอบโรคศิลป์ที่อยู่ทางด้านหลังตรงฝาผนังก็เป็นของหลวงพ่อชะอ้อนนะคะ
มี
ออกตอนที่ท่านเป็นพระร้านถ่ายรูปก็เลยแต่งรูปให้ท่านเป็นคารวาสเพื่อนำไปออกค่ะ
อืม อืมตำรา
จะมีแค่ตู้ยา สมุนไพรแล้วก็เตาไฟ 3 สิ่งที่จำลองขึ้นมาที่เหลือจะเป็นของที่ท่านใช้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม อย่างน้อยก็มีข่าใบมะกรูด
อืม
ขิง อื เมืองไทยหมด
ด้านนี้จะเป็นตู้เก็บคัมภีร์พระไตรปิฎกที่อยู่คู่กับวัดร้างมาอยู่แล้วค่ะ ด้านในก็จะเป็นคัมภีร์ใบลานที่นำมาห่อไว้จะได้ไม่ชำรุดไปมากกว่าเดิมค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านพระพุทธศาสนาจะเป็นทางด้านคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ สมุดไทยก็จะเป็นทางด้านคำสอนเป็นทางด้านความเชื่อค่ะ ไตรภูมิภาคสวรรค์เป็นการสอนมนุษย์ให้ทำความดีเพื่อให้ได้อยู่ในภพภูมิที่ดี อสุภกรรมฐานเป็นการพิจารณาซากศพ10อาการ ที่ตายแบบไม่สวยเพื่อให้เบื่อหน่ายต่อทางโลก สมุดสวดมนต์ของพระมาลัย พระภิกษุมีนามว่ามาลัยมีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ ขึ้นไปโปรดเทวดาบนสวงสวรรค์และไปโปรดสัตว์ในนรกค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นคำสอนทางด้านพระพุทธศาสนา เป็นการสอนให้รู้จักตัดกิเลสค่ะ ได้ยศก็เสื่อมยศได้ ได้ลาภก็เสื่อมลาภได้ ได้รับคำสรรเสริญก็ถูกนินทาได้ มีสุขก็มีทุกข์ได้ เป็นการตัดกิเลสค่ะ ทางด้านนี้เป็นใจความสำคัญของพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิม ภาพถ่ายของหลวงพ่อเดิมตอนที่ท่านมีอายุ 90 ปี แต่ท่านยังนั่งหลังตรงอยู่แผ่นกระดาน หลายคนที่มาวัดหรือว่ามาเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อ อาจจะไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านสอนเรื่องใด ท่านจะไม่สอนคนด้วยคำพูด ท่านจะสอนในการปฏิบัติ ตรงกับภาษาบาลีที่ว่า นิสีทติบัลลังกัง อภุชิตวาอุชุงกายังปณิถายะ ปาริมุขขังสติงอุปัฏฐเปตวา หมายถึงการนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า มีสติเผชิญกับสิ่งต่างๆกับปัจจุบันในทุกขณะ ไม่ปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านไปกับสิ่งอื่นใด เป็นคำสอนของหลวงพ่อเดิมค่ะ ทางด้านนี้คือสหธรรมิกของหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อแก้ววัดอินทาราม ท่านเป็นพระผู้อุปัชฌาย์ให้กับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเทศวัดสะทะเล ท่านเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐาน ทางด้านพุทธาอาคม หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง ท่านเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐาน ทางด้านเจริญกสิณ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านได้แลกเปลี่ยนวิชาความรู้กับหลวงพ่อเดิม กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ท่านให้ความเคารพนับถือกับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวลท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อโอดวัดจันเสนท่านเป็นหลานของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคท่านเป็นญาติทางธรรมกับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเป็นศิษย์เอกทางด้านมีดหมอ
อืม
หลวงพ่อสาย หลวงพ่ออ๋อย หลวงพ่อโอนท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันท่านเป็นศิษย์องค์สุดท้าย ที่ได้สำเร็จวิชาพระเวทพจศาสตร์จากหลวงพ่อเดิม และได้บริจาคเงินในการสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมนี้ด้วย 2 ล้านบาทค่ะ
โอ้หลวงพ่อสลัน
อืม เราไม่ทันเจอท่าน
ด้านนี้เป็นการจำลองหุ่นไฟเบอร์กลาสของเกจิอาจารย์ทั้ง7วัดค่ะ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง หลวงพ่อเทศวัดสะทะเล หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อน้อยวัดหนองโพ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันค่ะ
โอ้เหมือนเลย
อืม
เผยแผ่กิตติคุณของหลวงพ่อเดิมบรรพชนชาวบ้านหนองโพนะคะ ทางออกเราก็จะเดินกลับวนกลับทางด้านเดิมนะคะ
อาจิ